มากเลยรวงใหญ่มาก โอ้โห อันนี้อะไรดกเจ้าพระยา
ดก95
95 เจ้าพระยา
เจ้าพระยา ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจ้าของนะครับ น้องชื่ออะไรครับ
อารมณ์กดจากแก้วครับ
ครับผม อันนี้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย จังหวัดอะไร
จังหวัดสระบุรี
อำเภอตำบล
อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
อ๋ออำเภอหนองแคสระบุรี
ครับ
เรานะครับใช้กำนันมาด้วยเลย สัมภาษณ์เลยทีเดียวก็คือ
สวัสดีครับ
ครับนี่ครับกำนันเอกนะครับ แล้วก็ข้าวฟ่างนะครับนี่ครับ ก็จะสัมภาษณ์น้องหมีนะว่า
ครับ
โอ้โหทำอย่างไรทำไมรวงข้าวมันงามขนาดนี้เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรยังไงครับเนี่ย
เกี่ยวข้าวแล้วก็ พักหน้าดินไว้ก่อนแล้วก็มาสูบน้ำใส่แล้วก็ปั่น
ปั่น
แล้วก็หมักเทนเดอร์
หมักเทเดอร์หมักไว้กี่วัน
ครับ หมักไว้3 วัน
3 วัน
ครับ
แล้วทำไงต่อ
ทีนี้เราก็ย่ำทำเลย
ย่ำทำนา
ครับทำเลย
อ๋อ ทำเทือกทำอะไรเนี่ยเหรอ
ครับทำเทือกทำเลยครับ
ทำปกติเลย
ครับ
เอาไม่ได้หมักไว้นานๆเป็น10 วันเหรอ
ไม่ถึงครับ
เหรอ
ครับรีบ
ใจร้อนใจร้อน
ใจร้อน <laughs> ครับเพราะว่าน้ำมันแห้งไว
กลัวน้ำไม่พอ แล้วก็ อ๋อก็เลยรีบ
เป็นนาขั้นบันได
ขั้นบันไดเนาะ
ครับ
ก็เลย ย่ำทำนา
ย่ำทำเลยครับ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นมากี่วันถึงหว่านข้าวกี่วันถึงจะได้หว่านใบหยก
ครึ่งเดือน
อ๋อ15 วัน
15 วัน
15 วันก็คือข้าวมันออกมาแล้ว 15 วันเราก็หว่านใบหยก
ข้าวออกก็ ใส่ใบหยกเลยครับ
ใบหยกกี่กระสอบได้แล้วกระสอบผสมยูเรียด้วยไหม
ผสมยูเรียด้วยครับ
อ๋อผสมยูเรียประมาณกี่โล ต่อไร่อ่ะ5 หรือ 10 โล
ผมผสมรวมเลยมัน ใบหยก2 กระสอบ แล้วก็ยูเรียครึ่งกระสอบ
อ๋อ
ครับ
ครึ่งกระสอบ ครับ ก็ผสมแล้วก็หว่านรอบแรก
ครับ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นมาใช้กิ่งทองฉีดตอนไหนอ่ะ
พอได้สัก 4-5 วันก็ฉีด กิ่งทองครับผม
4-5 วันฉีดกิ่งทองพ่นพร้อมมาเลย
ฉีดกิ่งทองเลย ครับ
อ๋อ
ฉีดตามสูตรเลย
เราได้ใช้ไทม์สปีดไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ใช้กิ่งทองเดียว
ใช้กิ่ง
ครับ กิ่งทองเดียว
ครับครับ แล้วทีนี้เนี่ย นี่มันได้กี่วันเราถึงหว่านรอบสองไหม หรือไม่หว่าน
ได้สองเดือน
2 เดือน
ทีนี้เข้าเดือนที่2เราก็หว่าน
หว่านรอบสอง
ครับหว่านรอบสอง
อ๋อใบหยกเหมือนเดิม
ใบหยกเหมือนเดิม
ผสมเหมือนเดิมนะ
ผสมเหมือนเดิม
อ๋อก็คือใบหยก2 ลูกกับเคมี
ครับ
ครึ่งกระสอบ
ครับ
ครับ
แต่หว่าน3 รอบหว่าน เอาปุ๋ยสูตรมาส่งท้องอีก
ส่งท้อง
ครับ
ส่งท้องคือตอนไหน
แต่งหน้าไง
แต่งหน้า
อ๋อแต่งหน้าอ๋อ
แต่งหน้าเนี่ย
มันกำลังท้องเนี่ยเราก็เอาปุ๋ย
อ่า
มาแต่งอีกรอบ
มาใส่แต่งท้องมัน
โอ้มันเลยออกมาลวงยาวอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
โอ้โหมันออกมาอย่างยาวอย่างงามเลยเนี่ย
ครับ
ถ่ายไปดูใกล้ๆครับพี่น้องเอ๋ย
อันนี้ก็เหลือฉีดฮอร์โมนอีกรอบนึงก็จบละ
เดี๋ยวก็จะใช้กิ่งทองฉีดพ่นอีกทีหนึ่งนะครับ
ตรงไหนงามๆก็จะ
อ่า
แก่กับเขา
รวงนี่ออกมาแบบโอ้ยเป็นตาอ่อนซอนด้วยนะ
แปลงนี้ข้าวดีดไม่ค่อยมี
ครับ
แปลงนี้ไม่ค่อยมีเลยแทบมองไม่
มีน้อย
ผมว่าจะลงไปถอนยังไม่ได้ลงเลย
เห็นเลย มีน้อยป่าไปเนาะ
ครับ
โอ้โหดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ มากับข้าวฟ่างมังกรน้อยแล้วก็พี่ดานะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคือพี่ดาเนี่ยมาใหม่นะครับ มาจาก กบินทร์บุรีนะครับ มาทำคลิปนุ่นข้าวฟ่างมังกรน้อยครับ ตัวผอมๆบางๆอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่มาดูครับ ดกเจ้าพระยาอย่างงามครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังออกรวง พี่น้องดูครับโอ้โหดูครับ เขากำลังออกรวงอย่างงามครับ ใช้สี่สหายของเราแทบไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งหรือต้นหญ้าให้เห็นเลยครับ เต็มไปหมดเลย โอ้โหสวยงามมากครับ ออกเสมอกันหมดทั้งทุ่งเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหนะเดี๋ยวเรากลับหน้ากล้องก่อน เห็นไหมครับว่าข้าวมันงามขนาดนี้เคยเห็นไหมเนี่ยดูสิเขาเรียกว่าดกเจ้าพระยานะครับกำลังออกรวงนะ ตอนนี้นะครับได้ประมาณ70กว่าวันดูครับ โอ้โหดกเจ้าพระยาเป็นข้าวกขพันธุ์ใหม่นะครับ ที่เขาศูนย์วิจัยชัยนาทออกมานะครับ ดูครับพี่น้องครับรวงอย่างงามครับออกเสมอกันเต็มทุ่งเลย โอ้โหงามมากครับพี่น้องครับ เนี่ยอย่างน้อยนะครับ ก็ไล่ละตันกว่านะครับ ขึ้นเลยนะครับ เรากำลังจะมาลุ้นกันว่าจะได้ถึง120ถังไหมนะครับ อย่างงามครับพี่น้องครับ โอ้โห สวยจริงๆแปลงนี้ครับ อันนี้คือ คนถ่ายคนปีนพรีเซนเตอร์ก็สวยนะครับนี่ครับ ยืนตากแดดตอนนี้กำลังเที่ยงพอดีร้อนมาก
ค่ะ
<laughs> แต่ก็สู้นะ ดูครับ
สู้
โอ้โหสู้ๆครับ
วันนี้เรามาลุยดู
นี่ครับ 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 อย่างงามครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้ครับ เราเห็นแล้วเนี่ย โอ้ยดีใจแทนชาวนาครับ นี่แหละจะปลดหนี้ได้ก็เหตุนี้แหละครับ ก็คือเราใช้ผลิตภัณฑ์สี่สหายของเรานะครับ สี่สหายก็คือ เทนเดอร์นะครับ กิ่งทองใบหยกไทม์สปีดนะครับ นี่เรียกว่าสี่สหายนั่นเลยนะครับ โอ้โหดูรวงครับ ถ่ายดูใกล้ๆนะครับ นี่